ปืนแก๊ส บี บี กันลงสนามได้ไหมคำตอบคือลงสนามได้ทุกกระบอกแต่ต้องมีข้อแม้ต่อไปนี้ครับ
ไหม เลยครับ
เอฟ พี เอส ปืนจะต้องไม่แรงกว่าที่สนามกำหนดเท่านั้นและแก๊สปืน
ครับ
บี บี กันเนี่ยถ้าเจออากาศร้อนแล้วจะยิ่งความแรงเพิ่มขึ้นเป็นข้อจำกัดครับคือต้องวัด
นั่นครับ
เอฟ พี เอส ก่อนลงสนามทุกครั้งแต่ไม่ต้องห่วงนะครับว่าปืนพกที่เราซื้อมาจะลงสนามไม่ได้เพราะปืนพกใน
แต่ครับ ได้
บี บี กันส่วนใหญ่จะ เอฟ พี เอส ไม่เกิน สามร้อยและข้อจำกัดในสนาม
ครับ
บี บี กันส่วนใหญ่จะห้ามเกิน เอฟ พี เอส สามร้อยห้าสิบถึงสี่ร้อยแต่จะมีปัญหาก็ต่อเมื่อเราซื้อปืนยาวแก๊สมานั่นเองเพราะปืนยาวแก๊ส
ครับ ครับ
บี บี กันเนี่ยจะ เอฟ พี เอส ที่ สี่ร้อย ขึ้นไปทำให้มีปัญหานี้เกิดขึ้นและมีคนแก้ปัญหาไว้แล้วเรียบร้อยซึ่งเราต้องเสียเงินเพิ่มไปซื้อชุดลด
ครับ ครับ
เอฟ พี เอสเพื่อที่จะทำให้ปืนเราลงสนามได้นั่นเอง
เพื่อครับ
แต่ข้อจำกัดพวกแก๊ส
แต่ครับ
ซี โอ ทู เนี่ยเอาลงสนามไม่ได้นะครับมันแรงเกินไปปืนพกที่ใช้
ไป
ซี โอ ทู หลายๆอันเนี่ยลงไม่ค่อยได้แล้วถ้าใช้ปืนแก๊สไปสู้กับปืนไฟฟ้าเนี่ยปืนไฟฟ้ากินขาดแค่แมกกาซีนก็แพ้จำนวนลูกกระสุนไปแล้วแม็กของปืนแก๊สจุได้ไม่เกิน
ครับ ครับ ครับ
ห้าสิบนัดแม็กของไฟฟ้าเกินร้อยนัดระบบไฟฟ้ากินขาดเพราะอะไรเพราะไฟฟ้ามีความแรงเสถียรกว่านั่นเองตัดภาพไปที่แก๊สอยู่ที่อุณหภูมิตอนนั้นเลยว่าจะแรงหรือเบาและพอปริมาณแก๊สในแมกกาซีนจะหมดเนี่ยความแรงจะลดลงตัดภาพมาที่ไฟฟ้าครับเปลี่ยนแบตก็เล่นได้เลยเพราะฉะนั้นนะครับมือใหม่ทั้งหลายควรไปซื้อไฟฟ้ามาก่อนเล่นจนเข้าเส้นแล้วเนี่ยเข้าไปซื้อปืนแก๊สแต่ปืนแก๊สมันมีข้อดีของการสะสมมากเลยนะชักปืนเล่นอยู่บ้านก็ฟินแล้วมีหลายคนชอบมาถามผมว่า
และ ครับ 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 เลย ครับ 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 ครับ